ทันครับแล้วมาอีกรอบหนึ่งซัดไกลลูกนี้เข้าไปเลยครับ go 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 โอ้โห ประตูสำคัญครับคุณผู้ชม โอ้โหลูกไฟชัดๆครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าว่าเกิดอะไรขึ้นครับแซงนำอีกครั้งครับสองประตูต่อหนึ่งดูอีกรอบครับซัดลูกนี้เปียงพุ่งเป็นจรวดเสียบตาข่ายเข้าไปเลยครับลูกยิงไกลลูกนี้ครับโอ้โหฝรั่งร้องเลยครับ ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับทีมสุวรรณภูมิ เอฟ ซี ครับแล้วกำลังจะสร้างประวัติศาสตร์คว้าแล้วนี่คือภาพวินาทีประวัติศาสตร์ในการคว้าแชมป์เยาวชนโลกรายการโกเทียคัพครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จของนักกีฬาไทยของเราครับที่กำลังกลายเป็นกระแส Talk of the Town ในประเทศไทยอยู่ณปัจจุบันนี้นั่นเองครับขอเรียกได้ว่ากลายเป็นประเด็นฮือฮาไปในทันทีครับคุณผู้ชมสำหรับทีมตัวแทนประเทศไทยอย่างสุวรรณภูมิ เอฟ ซี ยู สิบหก ปีครับที่เดินทางไปสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ ในรายการโกเทียคัพ สองพันยี่สิบสี่ ครับภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้คือนัดชิงชนะเลิศนะครับ ทีมตัวแทนจากประเทศไทยลงสนามตัวเจอกับตัวแทนจากนอร์เวย์ชุดสีออกฟ้าๆเนี่ยครับ เรียกได้ว่าสนุกสุดมันสุดๆครับมาดูไฮไลท์วินาทีประวัติศาสตร์กันครับ จังหวะนี้เราได้ลุยเข้าไปแล้วซัดก่อนเลยครับโอ้โหต้องปัดออกมาก่อนครับ ยังมาแบบต่อเนื่องครับวางเข้าไปในกรอบเขตโทษลูกนี้มีโอกาสซัดแล้ว go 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 goเข้าไปเลยครับลูกนี้ครับ ทีมตัวแทนจากประเทศไทยยิงออกนำไปแล้วครับคุณผู้ชมโอ้โห สวยๆเลยครับ ผู้มาดูภาพช้ากันครับ วางเข้าไปในกรอบเขตโทษนะครับบอลตกตรงหน้าปากประตูแล้วซัดลูกนี้ไม่เหลือซากครับโอ้โหทีมชุดนี้ อยู่ภายใต้การคุมทัพของโค้ชป๋องชนะพลคชสารด้วยนะครับ ก็เป็นโค้ชที่มีดีกรี คุมทีมในลีกอาชีพของไทยครับแล้วได้ยิงอีกทีหนึ่งติดเซฟกระชอกมาซ้ำอีกทีไม่ทันครับผู้รักษาประตูเขานอนรับได้ แล้วทีมจากนอร์เวย์มีโอกาสมายังติดแนวรับของไทยเราครับ โอ้สู้จริงๆครับแล้วดูช็อตนี้ครับมีโอกาสชนหูความเร็วเหนือกว่าเขาครับแล้วก็ชักหนียังโดนเตะออกไปอีก อืมต้องขอบคุณเครดิตภาพจากสุวรรณภูมิ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ทำให้เราได้เห็นประวัติศาสตร์ในครั้งนี้แล้วชนก่อนครับเขาเคลียร์ออกไปก่อน ยังได้บุกต่อครับวิ่งมาหน้าตั้งมาเลยครับลูกนี้มีโอกาสแล้วไปทางด้านซ้ายของไทยเราล็อกมาช็อตนี้เขาเคลียร์ออกมาก่อนครับ มาพยายามจะเจาะทำประตูให้ได้ครับดูจังหวะนี้ครับในกรอบเขตโทษแล้วซัดลูกนี้อีกทีติดบล็อกยังไงครับตามมาอีกทีก็ไม่ทันแล้วซัดดอกนี้โอ้โหข้ามคานครับไม่ได้ครับว่า นิดเดียวเท่านั้นครับคุณผู้ชม แล้วคู่ต่อสู้เขาของเราลุยขึ้นมาบ้างครับมีโอกาสอุ้ยไปชนกันในกรอบเขตโทษ ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไรครับหมูต้องระวังครับทีมจากนอร์เวย์ร่างกายสูงใหญ่ครับและดูจังหวะเบียดมาตรงนี้ยังไงครับโยกมาแล้วเขาหมุนหนีไปไล่หลายช็อตเข้าไปกรอบเขตโทษซัดลูกนี้ติด ตรงตัวผู้รักษาประตูเราครับ ไทยเราก็มีช็อตตอบโต้สวยๆเหมือนกันครับป้ายมาลูกนี้ถึงไม่ไม่ถึงครับเขาเคลียร์ไปได้ก่อนโอ้โหแล้วดูเปิดมาอีกทีหนึ่งยังไม่ได้อยู่ดีครับ แล้วดูช็อตนี้ของทีมจากนอร์เวย์เจอสไลด์ล่วงลงไปผู้ตัดสินเป่าจุดโทษครับโอ้โหเสียหายครับแบบนี้ แล้วเป็นทีมจากนอร์เวย์ซัดลูกนี้เข้าไปครับโอ้โหตามตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ โอ้งานนี้มีตึงครับดูครับ ยิงอัดเข้าไป คนละทางกับผู้รักษาประตูเราครับโอ้โห ต้องลุ้นครับต้องลุ้นว่าจะเป็นอย่างไรครับ อือหือเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แต่เวลายังเหลือครับ เอาครับเดินเครื่องมาด้านขวากระชากมาเร็วๆช็อตนี้สวยงามเลยทีเดียวครับ กิติทัศน์ไม่ทันครับแล้วมาอีกรอบหนึ่งซัดไกลลูกนี้เข้าไปเลยครับ โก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  โอ้ประตูสำคัญครับคุณผู้ชม โอ้โหลูกไฟชัดๆครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าว่าเกิดอะไรขึ้นครับแซงนำอีกครั้งครับสองประตูต่อหนึ่งดูอีกรอบครับซัดลูกนี้เปียงพุ่งเป็นจรวดเสียบตาข่ายเข้าไปเลยครับลูกยิงไกลลูกนี้ครับโอ้โหฝรั่งร้องเลยครับ ขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งครับทีมสุวรรณภูมิ เอฟ ซี ครับแล้วกำลังจะสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ครับดูครับต้องยันสกอร์ให้อยู่ครับ ไทยมาอีกรอบหนึ่งตรงนี้กระชากมาแล้วยังไงครับ บังไว้ก่อนเตะออกข้างไว้ก่อนครับมาดูอีกทีหนึ่งดาช็อตนี้ซัดติดตรงตัวผู้รักษาประตูครับยังมาอยู่แล้วมีโอกาส เปิดมาตรงนี้ยาวไปหลุดขึ้นมาดวลกับประตูเขายังเกี่ยวได้อยู่ครับโอ้โหไทยบุกกะจะปิดสกอร์ให้ได้ครับ สองหนึ่ง ชนะแต่กลัวจะโดนก่อนแล้วเปิดลูกนี้ติดครับแล้วทีมจากนอร์เวย์จะโต้กลับเอาเขามาหน้าปากประตูแล้วซัดลูกนี้ผ่านหน้าปากประตูอือหือ ล้ำหน้าไปก่อนหรือเปล่าครับโอ้โหไม่ได้ครับไม่ได้ครับโอ้โหรอดตัวไปครับ โอ้โหเครียดสุดๆครับบอกแล้วว่าเกมนี้ไม่ง่ายครับคุณผู้ชมโอ้โห แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดจบเกมการแข่งขันครับนี่คือวินาทีประวัติศาสตร์ของไอหนู ยู สิบหก สุวรรณภูมิ เอฟ ซี ครับที่สามารถ ออกไปคว้าแชมป์ในการแข่งขันรายการเวทียุโรปได้สำเร็จนะครับโอ้โหปรบมือให้เลยครับคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกครับว่าตลอดเส้นทางที่ผ่านมาไม่ใช่ง่ายๆนะครับเพราะว่าต้องเจอ กับทีมจากต่างประเทศนะ ทั้งสวีเดนแคนาดา นอร์เวย์ รวมไปถึงเม็กซิโกนะครับนะ แล้วก็ทีมสุวรรณภูมิของเราก็เอาชนะ ทั้งทีมจากนอร์เวย์เลยครับ อย่าง เอส เค ดี ไอ เค มานะ แล้วก็ นัดที่สองนี่ก็ชนะยูเนียนแคนาดามา สองประตูต่อสามนะครับ แล้วก็อีกนัดหนึ่งเนี่ยก็เอาชนะลอเด้นะครับจากนอร์เวย์มา สองหนึ่ง ผ่านเข้าไปเล่นรอบสอง สามสิบสอง ทีมก็เจอกับ อ เจ ไอ แอล นะครับก็ชนะมา สาม ประตูต่อศูนย์ ส่วนรอบตัดเชือกในรอบ ต่อมาก็เอาชนะนะครับ ไอ เอฟ เค ของนอร์เวย์เอาชนะพูมาสของเม็กซิโกนะครับ เอาชนะทีมอย่างเตลโตเนีย ศูนย์ห้า ของเยอรมัน ในรอบรองชนะเลิศเนี่ยเสมอกับทีมแลนเวสเตอร์ ไอ เอส นะครับแล้วก็ชนะ จุดโทษมาครับ สี่ต่อหนึ่ง หลังเสมอในเวลา หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง ก่อนที่จะมาถึงนัดนี้นะครับ นัดที่เด็กไทยของเราสามารถสร้างความประทับใจครับแล้วนี่คือภาพวินาทีประวัติศาสตร์ในการคว้าแชมป์เยาวชนโลกรายการโกเทียคัพครับนี่คือสิ่งที่เรียกว่าความสำเร็จของนักกีฬาไทยของเราครับที่กำลังกลายเป็นกระแส Talk of the Town ในประเทศไทยอยู่ณปัจจุบันนี้นั่นเองครับโอ้โห ถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจนะครับ อย่างที่บอกว่าโอ้โหทีมงานชุดนี้ก็เรียกว่า มีประสบการณ์นะครับโค้ชป๋องก็ มีประสบการณ์แล้วก็เด็กๆเองก็สู้ด้วยนะครับหน่วยก้านดีสูงใหญ่นะครับ สร้างความสำเร็จนะใครที่ได้ติดตามอยู่ก็น่าจะยิ้ม มุมปากเลยครับว่าไทยเราครับนะเป็นอีกหนึ่งทัวร์นาเมนต์ที่จะได้รับการพูดถึงอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่า ชั่วโมงนี้เนี่ยรายการระดับเยาวชนกำลังคึกคักเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะ ใครที่ได้ติดตามมาจนถึงณจุดจุดนี้คิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับแล้วก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณภาพจากสุวรรณภูมิ เอฟ ซี ด้วยนะครับที่ทำให้เราได้เห็นภาพวินาทีประวัติศาสตร์ในครั้งนี้นั่นเองนะครับชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ